แรงมากแม่ ถูกหนุ่มส่งถังขยะให้วันแต่งงาน บุ๋มเผยรักในอดีต ถูกหนุ่มในวงการส่งถังขยะให้ในวันแต่งงาน เป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยและสตรองมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับสาวบุ๋มปนัดดา ที่หลังจากเธอคลอดลูกชายน้องอเล็กซ์ บุ๋มก็มักจะออกมาอัปเดตความน่ารักของลูกชาย ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด นอกจากนี้ทางด้านคุณพ่ออย่างหนุ่มก๊อตอาทิตย์ก็ยังดูแลน้องอเล็กซ์เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ล่าสุดบุ๋มได้ออกมาเปิดใจเรื่องราวชีวิตผ่านรายการโดนเทเซมาที่แพท ถึงเรื่องราวความรักในอดีต และชีวิตรักของเธอกับสามีคนล่าสุด ซึ่งบางช่วงในรายการ บุ๋มยังเผยถึงความรักกับหนุ่มในวงการแต่ไม่ใช่ดาราว่า เจอกันในงาน ทำงานด้วยกันหลายงานมาก เขาชวนไปออกเดทกันในโรงแรมหรู เราเห็นการ์ดบัตรห้อง ยังไงทำไมต้องมีบัตรห้อง ชมเราจนอึดอัด เราขอเข้าห้องน้ำแล้วกลับบ้าน เรารู้อนาคตคืออะไร กาดโรงแรมมาอย่างนั้น ซึ่งเราไม่ชอบแนวนี้ ถ้าเราชอบอยากได้ เราจองห้องเองจ้ะ เขาเลยโกรธมาก วันที่เราแต่งงานกับพ่ออันดา ของขวัญที่ได้จากเขาคือถังขยะ พร้อมข้อความว่า เผื่อวันที่คุณโดนทิ้ง คุณจะได้ใช้มัน แรงถ้าพูดชื่อจะรู้จัก